บางคนเข้าใจผิดว่าการพูดความจริงคือคิดยังไงพูดอย่างนั้น เป็นยังไง แสดงออกอย่างนั้น ซึ่งไม่ใช่ค่ะ ตัวเราต้องรู้ตอนที่เราคิด ตอนที่เรารู้สึก สมมติว่ามันเรื่องที่ไม่ดี มันเป็นความจริงก็จริงที่เรารู้สึกจริงๆ แต่มันเป็นสิ่งที่ถ้าพูดออกไปแล้ว อาจจะเป็นเราหรือคนอื่นเสียหาย หรือเป็นสิ่งที่มันจะไม่เกิดผลดีตามมา เราจะต้องเคลียร์ตัวเอง จบระบบข้างในว่า อ้าว ทำไมเราคิดแบบนี้ล่ะ ทำไมเรารู้สึกแบบนี้ เป็นเพราะอะไร เรากลัวอะไร เราอยากอะไร เราโกรธ เราไม่ชอบอะไร แล้วเราก็เอาฐานจิตมนุษย์มงคลเนี่ย เข้าไปสกูเรตมันไปล้างมันไปหมุนเวียนมัน ไป ไปชำระมันนะคะ จนมันเข้าใจแล้วว่า อ๋อ ที่จริงเราต้องคิดแบบนี้ ต้องพูดแบบนี้นี่ แล้วค่อยพูดสิ่งนั้นออกมา มันก็เป็นความจริงของเราถูกไหม มันเป็นการพูดความจริงที่ผ่านการแก้ไขแล้ว ที่ผ่านการปรับปรุงแล้ว ที่ผ่านการยกระดับแล้ว แทนที่เราเนี่ยจะค้างคามันเอาไว้ บางคนเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ แต่เราพูดว่าชอบ นี่คือการโกหก ถูกไหมคะ โกหก เรารู้สึกว่ามันไม่ดี แต่เราพูดว่าดี นี่ก็คือการโกหก มันไม่ใช่การพูดความจริง แต่พอเรารู้สึกว่ามันไม่ถูก มันไม่ดี มันไม่ชอบ เราไปจบกับตัวเองก่อนว่า เอ๊ะ ฉันตัดสินอะไร ฉันอคติเรื่องอะไร ทำไมฉันว่ามันไม่ดี ทำไมฉันว่ามัน ฉันไม่ชอบ ฉันไปยึดมาตรฐานอะไรเพื่อเป็นการกำหนดกฎเกณฑ์สิ่งนี้หรอ เออ เจอแล้ว เป็นเพราะเรายึดมั่นอันนี้มากเกินไป เป็นเพราะเราไปตัดสินอันนี้ เอ่อ สุดโต่งเกินไป เป็นเพราะว่าเราคิดในมุมเดียวเกินไป จบเลย คิดใหม่ เออ อนุญาตให้สิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไปตามที่มันควรจะเป็น แล้วเราก็พูดไปว่า อืม มันก็ดี มันดีนะ ดีในแบบของมัน นี่คือแสดงออกจากความจริงที่ถูกพัฒนาและยกระดับจากภายในแล้ว เห็นไหมคะ กระบวนการน่ะ มันจะไม่ใช่แบบที่คิดยังไงพูดอย่างนั้น พี่ได้คำว่า truth คือความจริง แต่ไม่ได้แปลว่า เฮ้ย ฉันคิดแบบนี้ ฉันพูดแบบนี้นะคะ แต่เราต้องจริงกับตัวเอง จังหวะที่เราเห็นตัวเองว่าเรายังรักโลภโกรธหลง กิเลสตัณหาราคะโทสะโมหะอิจฉา รำคาญ อ่า หงุดหงิด อันนี้เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง เพราะไม่อย่างนั้นเราจะไม่เจอกระบวนการที่จะยกระดับพัฒนานะคะ ขัดเกลา เราจะแค่เก็บมันไว้ พอเก็บมันไว้ เก็บมันไว้ มันก็กลายเป็น เป็นตะกอนปมในจิตใต้สำนึกค่ะ